กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเอาอาปาลุงเด้อ สุหม่องสุบ่อนสุคู่สุคน ภายในประเทศและต่างประเทศ พบพ้อกับซ่องชะนีป่าเด้อ มื้อนี้พ่อใหญ่จ้อยเนาะ เฮาสิออกเมือนาอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นแหละสิไปสวนเพิ่นแหละ โอ้ รถก็สงสัยสิได้จูงเอาพี่น้องเอ้ย ไปก็บ่ได้ ป้า หมากม่วงซะมาดกแท้น่ะพี่น้อง น้องเคยเห็นหมากม่วงบ่ ผู้ ม่วงดกดก เฮากำลังย่างพี่น้องเอ้ย ย่าง อันนี้สิไปทางกลางบ้าน <coughs> เฮาสิรีวิวทางกลางบ้านเนาะ โอ้ย ดอกอีหยังคืองามแท้น่ะ เสเบิ่ง บ่ต้องไป เมือแม่ เมือ ข้าวสวย ลูกมันตายเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย อีข้าวสวย เมือ เมือ อันนี้ต้นอินทผลัม ต้นอินทผลัมแน่ มีแต่ต้นงามๆ พี่น้อง ป้าเตี้ย บ่เมือนาบ่ อันนี้ลงไปทางนี้สิไปทางวัดพี่น้องเอ้ย ทางเข้าไปน่ะไปอันข้างๆ วัด เออ ลำมันก็ตายเบิดละป้าเตี้ยเอ้ย สิได้ไปหาซื้อลำมันแล้ว
บ่ได้ออกหน้าบ่เว้ย
จักแล้วเฮ้ย
บ่พอของเฮา สิเอาหน้าใหม่ในหนทางเลยนะ
อันนี้เฮือนสองตายายพี่น้องเอ้ย เราคือสิอยู่เฮือนอยู่บ่ สองตายาย เฮือนสองตายาย
ไม่ แม่ลม เป็ดน้อยมันเข้าไปในแล้วบัดนี้
หน่อยเอ้ยน้อง
อ๋อ มันเข้าได้แล้วพี่เนาะ
ไปแล้วจ้า ขี่รถจักรออกกับพ่อใหญ่ ก็ใกล้เติบได้พี่น้องเอ้ย
2 โล 3 โล นาง
ก็ก่อขึ้นเลย ก่อมื้อเดียวก็แล้วแหละ
เออ เจ้ากัน
ทางเมือนาพี่น้อง ตอนนี้กำลังลงห้วยพี่น้องเอ้ย นี่ ธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องเอ้ย
นี่ที่บ่อนเลี้ยวไปที่ผมเด้
บ่เลี้ยวยากนะพ่อ
เออ นี่มันแคบ
ถ้าพ่อเพิ่นลืมผ้าพี่น้องเอ้ย ผ้ากับไผ่มาจูดอัน มาจูดไม้จูดตอกเนาะ เพิ่นเลยกลับเมือ ให้เฮาย่างลัดไปพี่น้อง เฮาก็ไปคนเดียวตอนนี้ ตอนนี้กำลังย่างพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าๆ สิไปหาเลาะซื้อลำมันอยู่พี่น้องมื้อนี้ โอ้ย เขาขายอัน บ่แม่นลำหนึ่ง 2 บาท เพิ่นบอกพี่น้องเอ้ย ลำอีก 2 บาทก็ประมาณ 100 ลำผู้ใดจังสิพอ มันตายหลายเติบ ปาดโต แบบว่าตัวที่ว่ามันตายนั่น อันที่ว่าอันปักตื้นน้ำ อันหนึ่งแบบว่า ตัวที่ปักตื้นน้ำ เฮาอัน เพราะว่าเอฟซีเพิ่นบอกว่าเนาะ ให้ถอนขึ้นมาเบิ่งดู แม่นปักตื้นบ่ แม่น อันมันตายปักตื้นน้ำก็มี แล้วก็ปลายมันอันอ่อนๆ แล้วก็มี แล้วก็เหง้ามันที่มันบ่มีตาหั่นเด้ ท่านผู้ชม ก็มี มันก็เลยตาย ตัวใดที่ว่าแข็งแฮงมีตาขึ้นก็ขึ้นงาม ตัวใดน่ะก็ตาย เฮาก็สิไปหามาไว้ จะว่าสิไว้ปลูกยามฝน ผู้จัก ยามฝนจังมาหนีบ ยามมันตายเนาะท่านผู้ชม ถ้าแม่บอกว่าบ่ให้มาหนีบ แต่น้ำหมอกก็มีอยู่เด้ท่านผู้ชม นี่นะ เฮาย่างมานี่น้ำหมอกก็มี น้ำหมอกตกยามตอนเช้า เอาไปเบิ่งอยู่สวนเลยท่านผู้ชม ตอนนี้ยังบ่ทันได้ฮอด ยังย่างอยู่ อุ้มน้ำนำ กะสิสวยเติบพอแล้ว เฮาจังสิได้เมือมื้อนี้ พอสิไปเสียหญ้าแน่ หญ้าก็มีน้อยหนึ่ง บ่ได้มีหลายดอกท่านผู้ชม มีบ่อนคอกงัวเก่าหั่นแหละ เพราะว่าใกล้นั้นมันก็ยังใหม่ หญ้าก็บ่ทันได้ขึ้น น้ำหมอกก็ตกเด้อท่านผู้ชม ตกจนใบตองเปียกเบิด เหือย่อยเหือย่างพี่น้องเอ้ยโอ้ <coughs> เสียหยา หยาบนในของง่วนนี่แหละ มันเกิดบ่องเดียวพี่น้องเอ้ยเสียหยากะ เอาสิพาท่านผู้ชมกลับบ้านแบบนี้ เนาะ เพราะว่า สิเมื่อแล้วท่านผู้ชมเอ่ย โอ้ถ้าพอยังไงง่วยอยู่หลุมพอ <coughs> ถ้าพอยังอยู่หลุมง่วยง่วยอยู่พี่น้องเอ้ย <coughs> เพิ่มเบื่อเพิ่มหน่ายเด้อ อุ้ยตักแตนมาจับมัน เพื่อนแหละพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องสบายดีปะลุงเลยลูก
โอ้โอ้ ไอคิว คิวเอ้ย มา กุมดุมกุมดุม
เออเออเออ
อยากลูกอยากลูกหน้าหน้าโอ้ยแม่น้องอันเนยกับพี่น้อง
น่ะพาเสียวหายนะ พาเธอ
สบายดีพี่น้อง
เป็นอะไรบางครั้งคือหายแท้เมื่อคืนนี่
โอ้ยเพิ่นจะกินนม
แต่กินนมอุ้มลูกกินนมอยู่พี่น้อง
ขี้เหี่ยวก็ให้เนี่ยเลย แต่พอไปลูกอันเห็ดนั่งคือคนที่บ้า
<laughs> เห็นอะไร
บ่แล้วจะเถื่อเสร็จก้นเสร็จยังกันไร
เออ
คนเป็นบ้านอนเนี่ย
<laughs> ก้นเพิ่นเปียกบ่เพิ่นหายนะ
เออก้นเปียงให้
เอานอนแต่แข้งเด้อหัวมันจะงาม
นอนไปแค่ก็นอน
คือไอคิวนี่หัวบ่งามแล้ว
จะแข้งทั้งนั้นจะแข้งทั้งนี้
บ่งามเลยคือไอคิวนี่
ถ้าไอคิวเห็นยังกันนะพี่น้อง
บิดตีนตัวเองตีนมันย่างบ่ได้ <laughs> บิดออก
เพิ่นอยากไป อยากเดินอยากไปอยากนั่นอยากนี่แล้วคนดื้อเฮ้ย โอ้โอ้โอ้
บิดออกตีนเนี่ยมันย่างบ่ได้ <laughs> กี่ศพเพิ่น
คิวเอ้ยคิวไอคิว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  ตาอี เอ เต ตาอี เอ เต เฮือดเฮือดเฮือด พูด โอ้เต้นขยับขยับแล้ว พูด คิวคิวเอ้ยเอ เต เอ้ยเป็นตาสั่งเลยพี่น้องเอ้ย ตาสั่งเลยอย่ากัดเป็นสิ้นเป็นสิ้นออกเด้ กัดเป็นสิ้นออกเด้พูด พูด
มาตั้งดังดังกลับบ้านเลย
เฮ้อ
ผิดหลวงเมื่อกี้
เฮ้อเอ เต อันเนยกับนมน้ำนมมาแล้วบ่
มาอยู่
เออ หวานอยู่น้ำนมน่ะ
ยังบอกขาวแต่มันแบบมันให้แต่นั่น
มันเลืองบ่
อืม
เออเอาให้มันกินรสน้ำนมเลืองๆนะ ให้มันดูดน้ำนมเลือง
ไม่คิว เขาอยากหนา
สามมื้อเบิดเท่านึง
ไอคิวมีหมู่แล้วอันนั้นก็หมู่ผู้ชายพี่น้องเอ้ย คิวมีหมู่
ผิดละบ้านนี้
คิวมีเพื่อนแล้ว
<coughs> ตอนนั้นมาตอนนั้นเป็นย่านคน
ไปคิวนะ
แม่น นี่ละบ้านนี้นะ
เฮ้ย มาพี่มาพี่คิว
คลิปนี้ก็สิได้ลาคลิปเลยเด้อท่านผู้ชมเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เขาเรียกลายเนาะ
ช่องชะนีป่านะเด้อพบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย
มีแค่ปีนั่น
สบายดี
เรียกลาย
เขารีบรับบ่
เออ
เออ
อาทีมเออ นอน